ตลาดช่วงนี้นะคะจะเป็น ด้านรอบนอกสถานีนะคะ คือตรงสถานีเนี่ยจะเดินยากมากเพราะว่าคนเยอะ เดินแทบจะว่า เดินสวนกันเลยอ่ะ อันนี้มันจะพอเดินได้หน่อย มันก็จะมีของขายเป็นร้านเล็กๆไปเรื่อยๆ เป็นข้าวของเครื่องใช้นะคะ ในครัวเรือน เล็กๆน้อยๆ เราจะเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าจุดมุ่งหมายที่ จะมาตรงส่วนนี้คือ มาตามหาบางอย่าง พอยังไม่เห็นจุดหมายก็เลยเดินไปก่อน ที่เห็นเป็นลูกป้อมๆนี่คือมะละกอนะคะ มะละกอที่นี่เป็นลูกป้อมๆค่ะ เจอแล้ว เราจะมาร้านขายลาซี่แบบหวานนะคะ อันนี้เขาจะทำไว้แล้วเรียบร้อย ใส่แก้วไว้เรียบร้อยนะคะ เย็นด้วย ที่เห็นเป็นสีเหลืองๆคือลูกเกดนะคะ ลูกเกดสีเหลือง แล้วก็สีขาวๆเนี่ยคือ โคย่านะคะ โคย่าที่เอามาทำขนมนี่แหละ เขาเอาไปโรยด้านบน บางเจ้าถ้าราคาแพงกว่านี้ เขาจะโรยเป็นอัลมอนด์ แล้วก็ถั่วพิสตาชิโอ แต่อันนี้เป็นร้านแบบ ทางทางบ้านๆนะคะ แก้วละแค่ยี่สิบรูปี ก็คือประมาณสิบบาท ไม่ถึงสิบบาทถ้าว่ากันตามค่าเงิน
ไม่ใช่
แม่นางซิมรัน ชิมอีกแล้ว อันนี้เป็นแบบหวานนะคะ อยากรู้วิธีทำ ไปขุดดูได้ค่ะ ในเพจลงไว้หมดแล้ว เกลี้ยง ไป